น้องสาวผมนะครับ อีอ้อปากจัดโดนแบน 380,000 วัน <laughs> สร้างรายได้จาก Reels ไม่ได้เลยตลอดชาติที่จริงมาร์กน่าจะบอกว่าคุณไม่สามารถใช้แพลตฟอร์มของเราได้ ในชาตินี้น่าจะบอกอย่างนี้ <laughs> ไม่น่าจะมาบอกว่า 380,000 วัน วันนี้ ครึ่งเดือนแล้วนะครับ วัน อังคารที่15สิงหาคม ใครที่ ยังไม่ได้เริ่มต้นอะไรเลย ใครที่ ยังห่วงหาอาทรกับ Facebook ส่วนตัว รีบตัดสินใจ นะครับ ที่จะลงมือกับเพจได้แล้ว ในเมื่อ มันไม่ไปไหนมาไหนมันก็จะอยู่อย่างเดิม การปล่อยเวลาทิ้ง ผ่านไปแต่ละวัน ทำให้เรา เสียโอกาสเสียเวลา นะครับถ้า <coughs> ทำแล้ว มันไม่ก้าวหน้า มันก็ต้องหาทางอื่น ที่จะให้มันก้าวหน้าไม่ใช่ทำแบบเดิมซ้ำๆแล้วก็จะเจอแต่ความล้มเหลวซ้ำๆอยู่อย่างนั้น นะครับ ผู้ที่ฉลาดก็คือคนที่เมื่อรู้ว่าสิ่งไหนที่ทำไปแล้ว มันไม่ก้าวหน้า เขาจะเปลี่ยนเส้นทางทันที นะครับ มันก็เป็นไปได้ยาก <coughs> สำหรับคนที่ยัง ห่วงยังอาลัย กับจำนวนเพื่อนที่มีอยู่ 3,000 4,000 5,000 ความหวังเล็กๆน้อยๆที่คิดว่า เพื่อนจะมาดู ก็ยังอยู่ ทำมานานแล้วอาจารย์ เสียดาย ยอดวิว ตั้ง 3,000 <laughs> เสียดาย เดี๋ยวเพื่อนไม่เห็นเดี๋ยวมันเหงา ไปเปิดเพจใหม่ไม่มีเพื่อนไม่มีใครเห็น มันรู้สึกเดียวดาย ความรู้สึกเนี่ยคือเป็นความรู้สึกที่เราคิดไปเอง ว่าเพื่อนเราอะ สำคัญเราให้ความสำคัญกับเรา แต่บางคนก็รู้ตัวอยู่นะ เวลาโพสต์ <coughs> ถ้าใคร ไม่ชอบเราก็บล็อกได้นะเพื่อนเราเกรงใจอยู่แต่เราต้องจำเป็นต้องทำคลิป คือก็ไม่รู้จะพูดทำไม ก็รู้อยู่ว่าใน Facebook ส่วนตัวมันจะมีเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้น <coughs> เรื่องที่กลัวเพื่อนรำคาญ กลัวเจ้านายว่า เมื่อเรารู้อยู่แล้วว่าเฟซ ส่วนตัวมันเป็นอย่างนั้น เราก็ออกมาสิครับ สร้างเพจขึ้นมาใหม่คุณจะสร้างกี่เพจก็ได้ สร้างออกมาปุ๊บ ดูว่าตัวเองเป็นคนประเภทไหน ประเภทมีสาระหรือว่าประเภท อยากจะทำให้คนอื่นมีความสุขกับเสียงหัวเราะ อยากจะแนะนำคนอื่นให้รู้จักวิธีการทำกับข้าวในแบบของตัวเอง อาหารใต้อาหารอีสาน อาหาร ของคนในเมือง เราก็สามารถที่จะหยิบยื่นตรงนั้นให้คนดูได้นะครับ หลายคนเปิดเพจใหม่แล้วก็เริ่มที่จะมีผู้ติดตาม มากขึ้น จากการทำคอนเทนต์ ก็ห้าวหาญขึ้นนะครับ ไม่ค่อยจะได้มาถามอะไรแล้ว แต่คนยังมีอยู่คนที่แบบ ไม่ได้พัฒนาตัวเองเท่าไหร่ คือ ชีวิตขึ้นอยู่กับ คนอื่น ฝากชีวิตไว้กับคนอื่นหลายอย่างเช่น pop-up ขึ้นมา <coughs> หน้าจอ ภาษาไทยนะ แคปครับ ส่งไปถามคนนั้น <laughs> ถามคนนี้มันคืออะไร มันขึ้นมาแบบนี้คืออะไร มันก็ไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะภาษาไทย เขาบอกว่า คุณกำลัง ไปได้สวย กับคอนเทนต์นี้ กรุณาทำคอนเทนต์ใหม่เพื่อพัฒนาตัวเองต่อไป เขาก็บอกแบบนี้นะมันคืออะไรเหรอ จะผ่านการสร้างรายได้ไหม โอ้ เหมือนคนอ่านหนังสือไม่ออก เขาก็บอก ทุกอย่างภาษาไทยหมดเลยนะครับ กรุณาตั้งค่าระดับของคุณให้สมบูรณ์ระดับที่3ผู้ติดตามครบ 1,000 คนหรือถ้าคุณผ่านดาวแล้วคุณก็ตั้งค่าตรงนี้ ก็งง ก็ถามเข้าไปทั่วไม่ทำอะไรเลยวันๆมีแต่จะถาม นะครับ <coughs> ทำดูนะครับอะไรที่มันแจ้งขึ้นมาเนี่ยกดเข้าไปดูว่าเขาให้กดอะไรต่อกดเข้าไป อ๋อให้เพิ่มลิงก์ลิงก์ไม่มีทำยังไง ข้ามได้ไหม ข้ามได้ เว็บไซต์ไม่มีข้ามได้มันไม่จำเป็นต้องใส่ทุกอย่าง นะครับ อันนี้เบอร์โทร เราก็ เพจของเราไม่มีความสำคัญกับเบอร์โทรก็ได้ แต่เราไม่ติ๊กไม่อ่านเราก็ถามไปก่อน นะครับพอถามไม่ได้ดังใจเขาไม่ตอบก็ไปบอกว่าเขาไม่ตอบ ไม่เห็นใครตอบเลย ยิ่งคุณถามคนที่มีคนติดตามเยอะๆโอกาสที่มันจะตอบได้นี่น้อย นะครับขนาดผมมีแอดมินคอยตอบก็ยัง คะแนนประเมินการตอบคำถามยังอยู่ที่ 87% ตอบกลับภายใน1ชั่วโมงยังขนาดนั้นนะ แล้วคนที่เขาไม่มีแอดมินนะ ที่ผู้ติดตามเขาเป็นแสนแสน 200,000 300,000ไม่มีแอดมินนะเขาไม่เห็นเลยนะ ก็โทษไม่ได้นะครับ โทษอาจารย์โทษครูเหล่านั้นไม่ได้เพราะเขาไม่ได้ มา ไม่ได้ทำแบบเหมือนกันกับผมทำ ที่จริงผมอยากมีแอดมินสัก 5-6 คนด้วยซ้ำ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดสักคำถาม นะครับแต่บังเอิญว่า แฟนผมบอกว่าเอาอยู่ ยังได้อยู่ ผมก็ให้เขาทำ ตอนนี้ <coughs> ใครคิดว่าจะมาทำคอนเทนต์ในแนว แนะนำในแนวการสอนเนี่ยคุณต้องคิด เผื่อด้วยว่าถ้าเกิดคุณโตขึ้น มีคนติดตามคุณสัก100,000คุณจะบริหารจัดการคนอยู่ในเพจคุณยังไง ตอนนี้ไม่มีคนคิดเท่าไหร่หรอกมีแต่คิดว่ากูจะทำอะไรก็ได้ให้มีคอนเทนต์ลง ในแต่ละวัน แสดงว่าไม่มีแผน จะไปได้ไม่สุด คนที่คิดแบบนี้จะไปได้ไม่สุดสุดท้ายก็ หาทางไปต่อไม่ได้ นะครับ แล้วก็พังทลาย พังทลายคืออะไร ไม่ได้ศึกษาหาข้อมูลให้มันดีแล้วเอาวจีของคนอื่นมาพูดโอ้โหคำนี้ <laughs> จำคนอื่นมาแล้วมาพูดต่อ เมื่อไปเรื่อยๆมันก็จะไปเจอทางตัน <coughs> จุดที่มีคนเข้ามาถามเยอะๆแล้วก็ให้ข้อมูลเขาไม่ได้ สุดท้ายก็เลิก นะครับเวียง วีน แล้วก็เลิก เพราะฉะนั้นเราจะทำคอนเทนต์อะไร ผมฝากนิดนึงก็คือคิดก่อน คอนเทนต์แบบไหนที่จะไม่เปลืองตัว ที่ทำไปแล้วมันได้เงิน แล้วไม่ต้องเปลืองตัวมาก ก็คือบันเทิง นะครับการทำกับข้าวการทำอย่างอื่นก็ยังมีคนถามเข้ามาอยู่นะ อาจารย์หรือพี่คะ พี่ทำผัดกะเพราวันนั้น เห็นพี่ใส่น้ำมันหอยด้วยมันคืออะไร <laughs> ก็อาจจะมีบ้างนะครับ ก็จะมีบ้างแต่ถ้าเป็นคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับความบันเทิงอ่ะ โอกาสที่คนจะไปถาม ในเรื่องทฤษฎีมันก็น้อยนะครับแต่ ถ้าเรามีการวางแผนและอยู่กับคนที่เขาสำเร็จ ยังไงเราก็ไปได้ คนที่อยู่กับ ใครมักจะมี ลักษณะบุคลิกท่าทางคล้ายคนนั้น มันอยู่ที่ว่าคุณยึดใครเป็นแบบ นะครับ คนเนี่ยมันแปลก มันจะทำตามพฤติกรรมของคนที่มี power มีอำนาจเหนือกว่า มันมีการทดลอง ของ ชาวต่างประเทศนะครับ คือ มันมีลิงชิมแปนซีตัวหนึ่งซึ่งเกิดมาพร้อมกับลูกของเขา ทีเนี้ย เขาอยากจะให้ลิงเนี่ยมัน เรียนรู้การเป็นมนุษย์ ก็เลยเลี้ยงคู่กันกับลูก ปรากฏว่าลิงมันเด่นกว่าครับ ทำอะไรมันเร็วใช่ไหมเร็วเร็วปีนป่ายปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเร็วกว่า แทนที่ลิงจะติดตามพฤติกรรมของลูกลูกดันมาติดตามพฤติกรรมลิง พูดไม่เป็น ไม่พูด ปีนป่ายเก่ง เดินสี่เท้า อ้าวงานเข้า ต้องระวัง ลูกเราเหมือนกัน เราเลี้ยงลูกเราให้พี่เลี้ยงที่ซกมกน้ำไม่อาบตื่นมาฟันไม่แปรง แต่งตัวไปโรงเรียนอย่างเงี้ย ลูกเราก็จะเป็นแบบนั้นตาม ไม่เชื่อคุณลองดิ พฤติกรรมของมนุษย์นะชอบเลียนแบบคนที่อยู่ใกล้ตัวแล้วก็ คนที่มีอิทธิพลเหนือกว่าตนเองเขาจะทำตาม ใครอยู่กับใครก็พฤติกรรมคล้ายคนนั้นแหละครับ ถ้าใคร มาแนวสอน การสร้างรายได้ผ่าน Facebook แล้วเป็นหลักเป็นแนวการสอน ถ้าคุณมาดูผมคุณก็จะสไตล์คล้ายๆผม มีบางพูดมีคำพูดคำจา คล้ายๆกัน มันเป็นธรรมชาตินะครับ น้ำมันย่อมไหลหาน้ำมัน แยกออกจากน้ำชั้นใดคนเราก็ชั้นนั้น คนที่มีพฤติกรรม คล้ายๆกันก็จะอยู่ด้วยกันได้ คือคักแท้อยู่กับเพื่อนนี่ อยู่กับคนนี้ไม่ชอบเลยบ่มัก มันจะเป็นอย่างนั้น หลายคน อย่าง พอมาเจอผมแล้วไปทำเพจแล้วเปลี่ยนวิถีตัวเองไปเป็น creator เต็มรูปแบบ ผมก็แอบไปดูนะครับผมชอบแอบไปดูความเปลี่ยนแปลง รู้สึก เป็นห่วง ในเรื่องอะไรรู้ไหมครับผมห่วงอย่างเดียวผมห่วง ในเรื่องการไปตอบคอมเมนต์การไปกดไลค์ แต่ถ้าใครได้ชมไลฟ์สดบ่อยๆเขาจะมีภูมิ คือจะรู้ว่า ถ้ามีคนมาคอมเมนต์เราเยอะๆ เราต้องระวังมือเราอย่าเผลอไปลั่นไกกดไลค์รัวๆหรือไปคอมเมนต์ รัวๆหลายๆคน มันจะทำให้ session เราหมดอายุซึ่งเรากำลังวิ่งมาเหมือนวิ่งมาแรงๆอ่ะวิ่งมากำลังจะเข้าเส้นชัยแล้วแต่โดนเตะตัดขาล้ม ตัวนี้หลายคนเป็น มาแรงๆเลยโอ้ขึ้นมายอดวิว 30,000 40,000 คอมเมนต์200คอมเมนต์100อย่างเงี้ย เราก็รู้สึกเกรงใจคนที่มาคอมเมนต์รู้สึกแบบว่าถ้าเราไม่ไปไลค์ตอบ หรือเราไม่คอมเมนต์ตอบเนี่ยเขาจะรู้สึกเสียใจหรือเปล่า นะครับอันนั้นตัดออกไปนะ <coughs> เราต้องข้ามความรู้สึกนี้ให้ได้โดยการกดไลค์กด ตอบคำถาม แค่บางคน นะครับไม่จำเป็นต้องทั้งหมดแต่ว่าให้เราไปขอบคุณเขาในไลฟ์สดหรือขอบคุณเขาในไทม์ไลน์แบบรวมๆ ขอบคุณทุกคนนะที่มาให้กำลังใจอะไรเงี้ย คือคอมเมนต์รวมไปนะครับเราจะรอด อย่าไปเชื่อ Facebook มากที่มันบอกว่า50คอมเมนต์ต้องการคำตอบอยู่คุณต้องไปตอบ ถ้าเราไปปุ๊บ ตอบ50คอมเมนต์หมดเลยเนี่ย เราก็ร่วงเหมือนกันนะครับผมก็ยังกลัวผม บางครั้งผมต้องการลบคลิปเก่าๆผมเลื่อนไปจัดการโพสต์นะครับ แล้วก็เลือกพ.ศ. 2 ปีที่แล้วอย่างเงี้ยแล้วก็ไปลบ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  บางครั้งมันเยอะก็หยุดใจไว้ก่อน ไปกินกาแฟกันสักแก้วหนึ่ง กลับมาลบใหม่ อย่าทำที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 ไป มันก็จะมีผลเหมือนกันคือ session หมดอายุ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมใดก็แล้วแต่ การลบโพสต์การแชร์โพสต์ การตอบความคิดเห็นการกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ เราจะไม่สามารถทำแบบถี่ๆได้นะครับ ให้ทำ พอดีพองาม เอาเวลาของเราไปทำ คอนเทนต์ นะครับแต่คอนเทนต์รัวๆก็ไม่ได้นะ <laughs> วันนั้นพี่ผ่องโดนไปนะครับลงไป5คลิปพร้อมกัน ก็ เขาไม่ให้โพสต์เป็นเวลา6วัน เห็นไหม ทุกอย่าง มันมีกลไกบังคับอยู่พูดง่ายๆ ไม่งั้นเขาจะบอกทำไมว่า ผู้ติดตาม500ติดต่อกันเป็นเวลา30วัน ติดต่อกันเป็นเวลา30วันนะครับ ไม่ใช่ผู้ติดตาม500ภายใน30วันแล้วได้ดาวไม่ใช่ คุณจะได้ในกี่วันก็ไม่รู้500คนน่ะแต่คุณต้องมี500คนนี้ต่อเนื่องกันไป30วันคุณถึงจะสร้างรายได้กับดาวได้ เห็นไหม ในเมื่อกฎเกณฑ์มันบอกแบบนั้น ในเมื่อกฎเกณฑ์มันบอกแบบนั้น เราก็ต้องทำตามกฎเกณฑ์ เร่งไม่ได้ แต่คนหัวหมอที่คิดว่าตัวเองหัวหมอคิดว่าตัวเองฉลาด ก็พลาดเหมือนกันคือการเปิด Facebook ใหม่มาแล้วตะเวนแอดเพื่อน อาจารย์เพิ่นว่าถ้าใช้โปรไฟล์ส่วนตัวที่ใช้มานานมันจะมีปัญหาเราไปเปิดเพจใหม่ดีกว่า ไปเปิดเฟซใหม่ดีกว่าแล้วก็มาล่าเพื่อนเอาวันเดียวให้ครบ 5,000 เลยก็เสร็จเหมือนกัน นะครับก็นิ่งสงบ <laughs> เหมือนกันนะครับทำไม่ได้ เปิดเพจใหม่ ก็ต้องเอาโทษนะครับเปิด Facebook ส่วนตัวใหม่เราก็ต้องเอา Facebook ส่วนตัวนั้นเป็นโปรไฟล์ ที่สะอาดไว้ก่อน อย่าเอาโปรไฟล์เรามาปู้ยี่ปู้ยำการที่เอาโปรไฟล์มา สร้างเป็นโหมดมืออาชีพมันคือการปู้ยี่ปู้ยำโปรไฟล์ตัวเอง เพราะว่าเรามาเปิดสาธารณะ แล้วเราจะเอาอะไรมาโพสต์โชว์เพื่อนไปกินข้าวกับลูกไปกินข้าวกับเมีย เราจะเอาตัวไหนมาโชว์เพื่อนล่ะถ้าเรา ใช้โปรไฟล์ส่วนตัวมา สร้างรายได้เพราะทุกอย่างมันถูกเปิดเป็นสาธารณะ นะครับ มันก็ต้องมีพื้นที่ให้ตัวเองได้ยืนบ้าง โปรไฟล์ของเราเราก็ เปิดไว้เอาไว้ลงข้อมูลส่วนตัว ไปเที่ยว ไปกินข้าว ไปดูหนังโพสต์ได้ นะครับ ส่วนเพจเราก็เอามาสร้างรายได้ เปิดมาหลายๆเพจไม่มีใครว่านะครับทำโปรไฟล์ให้มันสะอาดไว้ ผมเนี่ย ได้ไปลบเพจทิ้งบางเพจที่ เคยไปทำพฤติกรรมไม่ดีไว้ แล้วเขาก็บอกว่าโปรไฟล์ของคุณก็จะมีปัญหา สำหรับเพจนี้ เพราะคุณไปด่าไปว่าคน บางคนก็ไปเปิดเพจเกี่ยวกับการเมือง มาวิจารณ์การเมือง โปรไฟล์ก็มีปัญหาน้องสาวผมนะครับ อีอ้อปากจัดโดนแบน 380,000 วัน <laughs> สร้างรายได้จาก Reels ไม่ได้เลยตลอดชาติที่จริงมาร์กน่าจะบอกว่าคุณไม่สามารถใช้แพลตฟอร์มของเราได้ ในชาตินี้น่าจะบอกอย่างนี้ <laughs> ไม่น่าจะมาบอกว่า 380,000 วัน มีนะครับ เพราะ วิจารณ์การเมือง เขาห้ามวิจารณ์เขาห้ามชี้นำในการแตกแยก มันมีในกฎชุมชน นั่นแหละ ทำไมเพจดังๆบางเพจสร้างรายได้ไม่ได้ เขารับแค่โฆษณารับให้คนไปสปอนเซอร์ เพราะแบบนี้แหละครับ <coughs> การผิด กฎชุมชน บ่อยๆมันก็ จะสร้างรายได้กับเขาไม่ได้ อันนี้ก็ฝากไว้นะครับสำหรับคนที่จะจริงจังกับการสร้างรายได้ผ่าน Facebook เมื่อก่อนนะ <coughs> เวลาอยากได้ความรู้อยากได้อะไรเนี่ย หาเบอร์คนที่เขาสอนนะผมหาจาก Google นะ ผมเคยไปเจอเบอร์อาจารย์เสกสรรปั้น YouTube สมัยนั้นผมมีปัญหาในเรื่องเฟซ ผมก็โทรไป ฮัลโหล <laughs> อาจารย์เสกสรรบอกผมรู้ว่าแกเป็นคนอีสานนะครับ <laughs> ผมอยากจะถามเรื่อง Facebook นี่ทำไมเป็นอย่างไงอย่างนี้โอ้ผมไม่ค่อยได้ถนัดเรื่อง Facebook เท่าไหร่นะครับ ผมทำ YouTube แต่ก็พอที่จะบอกได้อะไรเงี้ย 2-3 ปีที่แล้ว4 ปีที่แล้ว เคยได้คุยกับอาจารย์เสกสรรอยู่นะครับ แต่แกคงจำผมไม่ได้หรอก ทีนี้แกก็ มาสอน TikTok มาสอน Reels ด้วยแต่ผมชอบแกอยู่ใน TikTok เพราะว่า เขาแนะนำแบบ อยากให้ไปติดตามนะครับ เสกสรรปั้น YouTube ใน TikTok เขาเปรียบเทียบได้ดี เขาเปรียบเทียบเวลาการทำคอนเทนต์ให้เราเห็นภาพที่ชัดเจนโดยการใช้รูปการ์ตูนมาประกอบ นะครับใครที่เล่น TikTok ก็ไปติดตามอาจารย์เสกสรรดู นะครับแล้วก็ ในเรื่องของการขาย การที่เราเอา Reels แล้วอยากจะขายของเนี่ย ให้เราไปตามอาจารย์อาลีบาบา แต่เขียนน่าเขียนว่าอาลีปาปา ผมตั้งอ่ะ คนนี้เป็น เจ้าหน้าที่หรือเป็นพนักงานของ CP นะครับเมื่อก่อนเป็น HR ของ CP ซึ่ง CP เนี่ยเขาเลือกคนจากโงเฮง ถ้าใครมีโงเฮงดีๆก็จะทำงาน CP ได้ ใครโงเฮงที่จะทำให้เขาบรรลัยเขาก็ไม่ให้ไปทำงานด้วยนะครับ ซึ่งอาลีปาปาเนี่ยเขาจะเป็นคนที่สอนเกี่ยวกับ การขายเทคนิคการตลาด การที่จะทำให้คนสนใจเวลาที่เราพูด ในคอนเทนต์แต่ละคอนเทนต์ มันต้องไปจับจุดเอาว่าคนไหนสอนแบบไหน เทคนิคก็คืออาจารย์เสกสรร การทำให้คนสนใจก็คืออาจารย์อาลีปาปา เหล่าชื่อ เขาเรียกตัวเองเหล่าชื่อ ผมก็ดู นะครับ ส่วนถ้าเป็น Affiliate Marketing ก็ต้องไปฟังอาจารย์เซียนเป็ด เขาก็จะแนะนำเกี่ยวกับการสร้าง รายได้จากการวางลิงก์ สินค้า มีแค่นี้ครับไม่เยอะ คนแนะนำอ่ะ มีแค่นี้ เทคนิคอื่น การตัดต่อวิดีโอ อาจารย์เสกสรรก็ได้อยู่ อีกคนหนึ่งก็อาจารย์เปียก หนวดยาวๆนะครับ สอนถ่ายรูปด้วย แค่นี้เองเราอย่าไปฟุ่มเฟือยกับคน ส่วนคนอื่นที่เขาไม่รู้ที่มาที่ไป อย่าไปฟังเขาเยอะ เพราะว่าเราจะหลงทางนะครับ เอาคนที่เขาชัดเจนมาตั้งแต่ต้นมีประสบการณ์มาหลายปีแล้วเนี่ย เราจะได้มีที่ยึดที่มั่นคงนะครับ แล้วก็ไม่พลาด